เอาละฮะ สวัสดีครับผม คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสอนวิธีการซื้อขายบนกระดานเทรด Bitkub นะครับ เป็น Exchange ของไทยนะของคุณท็อปก็เนาะ ก็บนกระดานเทรด Bitkub เนี่ยเป็น Exchange เป็น Wallet ซื้อขายแลกเปลี่ยนเนาะ ก็จะมีหลายเหรียญมากเลยฮะให้เราได้ทำการซื้อขายเก็บไว้ แล้วก็ คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะทำการซื้อตัวไหนดีวะ คลิปนี้ผมจะซื้อ ETH แล้วกันครับเพราะว่าเงินผมมีน้อยนะ ผมมีอยู่แค่ 70 กว่าบาท ให้เราเข้ามาที่ ถ้าซื้อขายมันจะเป็นตลาดซื้อขายครับ เราสามารถเข้ามาดูเงินเราก่อนได้ฮะ เข้ามาที่เงินของฉันฮะ มาที่กระเป๋าตรงนี้เนาะ แล้วเงินของฉัน หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้มันจะแสดงเงินบาทเอาไว้ครับผมแสดงเงินบาทเอาไว้ จับต้องระวังครับอย่าเงินบาทมือครับ เพราะเงินมันบาท โอเคฮะ เสร็จแล้วทีนี้ผมก็จะมาซื้อ Ethereum แล้วกันนะ เราก็จะไปที่คำว่าตลาดซื้อขายครับผมตลาดซื้อขายตรงนี้เนาะ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็มองไปที่มุมขวามือเนาะ มุมขวามือตรงนี้จะเป็น ETH ครับผม เดี๋ยวนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะฮะ เห็น TH ตรงนี้ไหมครับเนี่ย ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ไอ้ TH เนี่ย ตรงเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับเนี่ย ไอ้มุมขวามือตรงเนี้ยเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันเปลี่ยนภาษาได้นะ เป็นไทยหรืออังกฤษได้นะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นกลางวันกลางคืนได้นะครับ กระดิ่งตรงนี้ก็จะเป็นแจ้งเตือนครับผมกระดิ่งตรงนี้จะเป็นแจ้งเตือน แล้วก็ ไอ้ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นกลางวันกลางคืนได้ เปลี่ยนโหมดกลางวันกลางคืนได้ครับผม เดี๋ยวผมลองกดดู มันแบบอันนี้ไม่ชอบมันแสบตาว่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย จ้าเมื่อกี้ ทีนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นคู่เงิน ETH ทับเงินบาทครับผมหรือ Ethereum ทับเงินบาท Ethereum อยู่ส่วนไหนหน้าราคาไหนก็ ETH นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเบอร์2เนาะ เป็นของ v c a l i c v c a l i c อันนี้ พี่อ้วนใส่แว่นนวนิยายโม้ไปเรื่อย แล้วก็ไอตีสู้แทบตาย Regulator ก็ยังตามฆ่าอยู่ดี เฮ้ยโซโลนา เทอร่า โอเคครับผม บน Bitkub นะฮะสำหรับคู่เงิน ETH ทับเงินบาทนะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยคือ indicator พวกเครื่องมือครับผมพวกไม้บรรทัด พวกตีเส้นตี trend line อะไรต่างๆ แล้วก็อันนี้เป็นพวกตั้งค่าเส้น MA ครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของแท่งเทียนนะฮะแท่งเทียนสีเขียวแสดงว่ามีแรงซื้อเยอะก็คือกระทิงแท่งเทียนสีแดงคือมีแรงขายเยอะมีข่าวร้ายแล้วราคามันตกก็คือแรงหมีเขาเรียกว่า bull กับ bear ทีนี้ time frame 15 นาทีก็คือ 15 นาทีออก 1 แท่ง แต่ถ้าเราดู time frame ใหญ่อย่างเช่น time frame day อย่างเงี้ย เราจะเห็นได้ว่า time frame day คือ 1 วันออก 1 แท่ง เราจะเห็นได้ว่าณตอนนี้ Ethereum มันยังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่มันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แล้วก็ มุมขวามือตรงนี้นะครับมันจะมี ETH ทับเงินบาทครับผมนี่ฮะตรงนี้มันจะเป็นราคาของ Ethereum ณปัจจุบันแล้วก็เราสามารถติดดาวให้กับเหรียญพวกนี้ได้แล้วเรากดไปที่รูปดาวตรงนี้มันจะเหลือไว้แต่เหรียญที่เราชอบนี่ฮะ เราไม่ชอบแล้วก็กดเอาดาวออก เรากดปิดเปิดดาวได้ โอเคครับผม ทีนี้ผมจะเทรด ETH ใช่ไหมผมก็ต้องคลิกมาที่ ETH สมมุติอันนี้เป็น Bitcoin อันนี้ก็จะเป็น Bitcoin ถ้ากด Bitcoin ไว้นะอันนี้จะเป็น Ethereum ถ้าเกิดจะเทรด Ethereum เราก็คลิกมาที่ Ethereum กดไป นี่ฮะ แล้วก็เราเลื่อนลงมาครับตรงนี้ อันนี้เป็น Ethereum มานะโอเคเราเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา ทีนี้มันจะมีแบบ Limit Order Limit Order คืออะไร Limit Order ก็คือเราสามารถ ใส่จำนวนเงินแล้วก็ตั้งราคาได้ตั้งราคาคือ rate ครับผม rate ที่เราจะซื้อราคาที่เราจะซื้อได้แล้วก็จำนวนที่เราจะได้รับ แล้วก็ในส่วนของ Market Order เนี่ย Market Order เนี่ยเราจะ กำหนดราคาไม่ได้มันจะซื้อให้เลยใส่แค่เงินเข้าไปใส่แค่จำนวนเงินเข้าไป อันนี้จะบอกว่าเรามีเงินเท่าไหร่แล้วกดซื้อเลยมันก็จะซื้อแบบ Market ครับผมซึ่งมันจะซื้อให้เลยณราคานั้นๆน่ะ มันก็จะเป็นอยู่ที่ราคาเนี่ยครับเนี่ยราคามันอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย แล้วก็ นี่มันจะบอกว่า24ชั่วโมงที่ผ่านมามันต่ำสุดเท่านี้มันสูงสุดเท่านี้ แล้วก็อันเนี้ยเป็นราคาปัจจุบันละก็คือตามนี้แหละเนี่ย ซึ่งราคามันจะเปลี่ยนตลอด แล้วก็ ตอนนี้นะ Ethereum ราคาอยู่ที่ 118,795 บาทนะ ผมอยากได้ ETH ตอนตัวละ 50,000 บาท 50,000 บาท ตอนนี้นะ ETH อยู่ที่ 118,000 นะ759 บาทนะ แต่ผมอยากซื้อ ETH ตอนราคา 50,000 บาท ผมมีเงินอยู่ 77 บาทเนาะผมใส่ไปเลย 20 บาทนี่นะ ผมก็จะใส่ไป 20 บาท หลังจากนั้นผมจะใส่ตรงนี้ว่า 50,000 บาท ก็คือเรท ETH ตัวละ 50,000 บาท นี่ครับ ผมจะได้ ETH ทั้งหมดเท่านี้ครับ แล้วผมก็กดซื้อเลย เรียบร้อยครับ กลายเป็นออเดอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วถามว่า มันหายไปไหน เดี๋ยวนะใช้อย่างในมือถือลืมแล้ว แล้วมันดูออเดอร์ยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้คือ นี่ครับเจอแล้ว ใช้แต่มือถือแล้วมันแบบ นี่ฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นประวัติการซื้อที่เราเคยซื้อเอาไว้ครับ มันจะเป็นประวัติซื้อที่เราเคยซื้อไว้ ตรงนี้น่าจะเป็นประวัติการซื้อล่าสุดที่เราเคยซื้อไว้ครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดกดไปที่ประวัติตรงนี้ล่ะมันจะมีบอกไหม ว่าเราเลือกเป็น ETH อย่างนี้ มันไม่มีบอกว่าออเดอร์เดี๋ยว โอเค ครับอันนี้มันก็จะเป็น ประวัติครับผมประวัติ แสดง ETH ตั้งขายไว้อ๋อโอเค นี่ครับ อันนี้นะฮะจะเป็นประวัติที่เราซื้อขายเมื่อกี้ผมได้ทำการซื้อ Ethereum ไปแล้วนะที่ 50,000 บาทเรท 50,000 ซื้อไป70 กว่าบาทเนาะแต่ว่าเรทมันจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 เนาะนี่เนาะ ถามว่าทำไมมันยังไม่ซื้อให้เลยล่ะก็เพราะว่า Ethereum มันยังไม่ตกมาเหลือราคา 50,000 บาทมันก็จะกลายเป็นออเดอร์ครับเนี่ยมันก็จะเป็นการเปิดออเดอร์ทิ้งไว้เปิดคำสั่งซื้อทิ้งไว้ครับ เราสามารถมากดยกเลิกได้เนาะเห็นไหมเงินผมหายไปแล้ว20 บาทถ้าผมกดยกเลิกเนี่ยเงินก็จะกลับมาเหมือนเดิมเป็นการยกเลิกออเดอร์กดยกเลิก นะฮะแล้วลอง refresh ดูสักครั้งหนึ่ง นี่ครับ เงินผมกลับมาเหมือนเดิมแล้วเงินผมกลับมาเหมือนเดิมแล้ว แล้วถ้าเป็น Market Order ล่ะ Market Order เนี่ยมันจะซื้อให้เลยครับมันจะซื้อให้เลยหน้าราคานี้เลยเนี่ย มันจะทำการซื้อให้เลยหน้าราคาตลาดตรงนี้เลยครับสำหรับ ETH นะ อันนี้สัก40 บาทแล้วกันนะ อันนี้เป็นโหมด Market Order นะผมจะทำการซื้อเลยนะ40นี่ฮะ เรียบร้อยซื้อแล้วครับ นะครับเราสามารถมองได้จากมุมขวามือตรงนี้ครับผมนี่ฮะ ทีนี้ครับผม แล้วเราจะดูประวัติการซื้อได้ไงให้เรา ไปมองที่กระเป๋าครับ ให้เรามองไปที่กระเป๋าตรงนี้ฮะ มองไปที่กระเป๋าตรงนี้เนาะแล้วมันจะมีคำว่าประวัติครับผมมีคำว่าประวัติตรงนี้นะ นี่ครับ แล้วเราก็เลือกตรงนี้เป็น Ethereum เนาะ ตรงนี้เราเลือกเป็น buy ครับผม BUY นี่ครับ มันจะบอกเลยว่าใช้เงินไป 40 บาท ซื้อ Ethereum ตอนราคาเท่านี้ 118,777 บาท แล้วก็ได้ Ethereum มาทั้งหมดเท่านี้ สถานะเป็น Order Buy สกุล ETH แล้วก็วันเดือนปีเท่านี้ ตรงนี้จะเป็นค่าธรรมเนียมครับ ทุนจริงๆอ่ะ มันต้องเอาตรงแดงตรงนี้เนี่ยมาบวกกับตรงนี้ มันจะเท่ากับทุนจริงๆ แล้วก็เวลาเราขาย เราห้ามขายต่ำกว่า rate นี้โดยเด็ดขาดไอ ETH ก้อนนี้เนี่ย ไอ ETH ก้อนนี้เนี่ย ห้ามขายต่ำกว่า rate นี้โดยเด็ดขาด ประมาณนั้น แล้วทีนี้ ไปดูแล้วไปดูกระเป๋าเงินของฉันตรงนี้ มันก็จะมี ETH ของเราเพิ่มมา นี่ครับ Ethereum เราก็จะเพิ่มมาจากเดิมครับผม ไอ้ตรงนี้เนี่ย ไอ้ที่คำว่าอยู่ในออเดอร์เนี่ย มันคือออเดอร์ที่เราตั้งซื้อตั้งขายทิ้งไว้ครับ มันจะบอกอยู่ว่าอยู่ในออเดอร์เท่าไหร่บ้าง โอเคครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้ครับ วิธีขายเหรอ วิธีขาย ถ้าเป็นการขายมันก็จะเหมือนกันนะฮะ ขายมันก็จะเหมือนกับ buy ครับ ขายมันจะเหมือนกับ buy แล้วก็ไอ้มุมซ้ายมือที่เลขมันเปลี่ยนเนี่ย ถ้าเราเป็น buy อ่ะ เราต้องจับคู่คนที่เป็น sell เราเป็น buy เราต้องจับคู่คนที่เป็น sell คนที่เป็น sell เบอร์หนึ่งเนี่ย จะเป็นคนที่ขายให้ถูกที่สุด ส่วนถ้าเราเป็น buy เราเป็น sell เนี่ย มันจะต้องจับคู่คนที่เป็น buy เราเป็น sell ใช่ไหม คนที่เป็น buy อ่ะ เบอร์หนึ่งฝั่ง buy อ่ะ มันจะให้ราคาดีที่สุด โอเค คลิปนี้ ก็ตัดแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันครับ เพราะซื้อกับขายไม่ต่างกันมาก งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ตัดแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ